เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมแถลงข่าวผลการตัดสินรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมเด็จพระบรมราชชนก ตึกสยามินทร์ชั้น สอง โรงพยาบาลศิริราช นำโดย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล รองประธานมูลนิธิ นายนิกรเดช พลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภา ในปีนี้มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ราย จาก ยี่สิบเก้า ประเทศ โดยมีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง สาขา สาขาการแพทย์ได้แก่ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โทนี่ ฮันเตอร์ จากสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา สาขาการสาธารณสุขได้แก่ ศาสตราจารย์โจนาธาน พี เชพเพิร์ด จากสหราชอาณาจักร
มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยการริเริ่มของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ถวายเป็น พระราชอนุสรณ์ และเพื่อเผยแพร่พระราชเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก องค์บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย โดยดำเนินการด้วยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธาน โดยมีเจตนารมณ์ ดำเนินการด้วยความสุจริตยุติธรรม มอบรางวัลแก่บุคคลหรือองค์กรที่ปฏิบัติงานดีเด่นทางด้านการสาธารณสุข เป็นประโยชน์แก่สุขภาพอนามัยของมนุษยชาติ และไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
โดยตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีที่ผ่านมา มีบุคคลหรือองค์กรทั่วโลก ได้รับพระราชทานรางวัลรวม เก้าสิบหก ราย ทางด้านการแพทย์ หนึ่ง รางวัล และด้านการสาธารณสุข หนึ่ง รางวัล เป็นประจำทุกปีตลอดมา